สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้เราอยู่กับวิธีการใช้งาน Wax Wallet ครับ เนื่องจากว่าเชนของ Wax เองนะมีเกมหลากหลายเกมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Alien World Farmer World เกมสุลต่านเนาะแล้วก็ Farming Tale ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้ว แต่เปิดให้เล่นอยู่แค่บางส่วนครับ ใครที่สนใจจะเข้ามาเล่นหรือเริ่มเล่นเกมในเชนของ Wax เอง คุณจะต้องมีกระเป๋าของ Wax ก่อนครับ หรือ Wax Wallet นะ คลิปนี้จะมาดูกันครับว่าคุณสามารถใช้งานอย่างไรบ้าง เอาไปเชื่อมต่อตลาดกลางหรือเชื่อมต่อเกมอย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวการใช้งานกระเป๋าเฉยๆครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ Wax Wallet ครับ คนที่จะเข้ามาใช้งานกระเป๋าของเขาไม่เหมือนกระเป๋าอื่นๆนะที่ต้องโหลดแบบ extension ใน Google Chrome หรือแอปพลิเคชันนะครับ ตัว Wax Wallet เนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ครับ ผ่านทางเว็บไซต์เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ Wax Wallet ด้านล่างแล้วกันนะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณจะเจอหน้าจอสีขาวๆประมาณนี้เนาะ สามารถเข้าไปเชื่อมต่อได้ผ่านทั้งFacebook Gmail Steam หรือฟังก์ชันอื่นๆครับ ในการล็อกอินนะ ไม่ต้องจด seed code ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ผมใช้งานผ่าน Gmail เดี๋ยวผมขอเข้าตัว Gmail ของผมก่อนนะครับ เมื่อคุณทำการเชื่อมต่อเจ้า Wax Wallet ผ่านอีเมลของคุณเรียบร้อยนะ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ มุมบนขวามือครับที่คุณเห็นเป็นรูปวงกลมสีส้มๆ ด้านล่างที่เป็น 4GW เนี่ย ตัวนี้ก็คือเลข Wallet นะ เขาจะไม่เหมือนเลข Wallet เหมือนของ MetaMask เนอะที่ตัวเยอะๆนะครับ 10 กว่าตัวนี่แหละ ของ Wax มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็พอเมื่อเสร็จแค่นี้คุณสามารถโอนเงินเข้ามาในเชนของ Wax ได้นะครับ ผมพาไปดูในวิธีการโอนเงินแล้วกัน ฝั่งขวาล่างนะครับ จะมีตัวสีแดงๆเนอะ Buy Wax นะครับ เหรียญของ Wax ก็ชื่อว่า WAXP ครับ คุณกดไปได้เลยฮะ คุณสามารถโอนผ่านฟังก์ชันต่างๆได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance Bittrex KuCoin Upbit หรืออะไรก็ตามเนอะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้งานนะครับ ผมจะใช้ผ่าน Binance นะครับ วิธีการใช้งานผ่าน Binance ก็คือว่า คุณมากดทางฝั่งขวามือครับคำว่า receive เนอะมันจะโชว์ตัว QR code ขึ้นมาครับ คุณใช้ QR code ของคุณนะ ไม่ต้องใช้ QR code ของผมหน้าจอตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณก็ไปใช้ใน Binance ผมใช้ Binance เนอะผมก็ไปซื้อเหรียญ WAX มาก่อนครับ ไม่ว่าจะใช้จ่ายด้วยอะไรก็ตามละ แล้วแต่สะดวกเลย BNB BUSD หรืออะไรก็ตามเนอะตอนนี้ปัจจุบันราคา WAX อยู่ราวๆ 9 บาทกว่าๆหรือประมาณ 10 บาทแล้วกันเนาะ คุณกดการถอนออกใน Binance ของคุณครับ ใส่ address กระเป๋า สามารถมาสแกน QR code ได้นะ ใช้ QR code ของคุณเนาะ แล้วก็เช็คดีๆครับว่าโอนผ่าน chain ของ Wax หรือเปล่า ย้ำอีกทีนะ หลายๆคนโอนผิด chain นะครับ chain ของ Wax นะครับ ส่วนของ Memo หรือ tag ด้านล่างเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับ มันจะเสียค่าโอนราวๆ 1.5 WAX ครับ 1.5 WAX เนาะ แล้วก็ใช้เวลาในการโอนผมใช้ประมาณสัก 5-10 นาทีเท่านั้นนะครับ เงินก็จะเข้ามาฮะ ในมุมบนซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ในกระเป๋าของผม 38.5 WAX เนาะ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ คุณก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับตัวตลาดกลางของเขาที่ชื่อว่า Atomic Hub ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัว Atomic Hub ไว้ด้านล่างเหมือนเคยนะครับ เมื่อคุณเข้ามาใน Atomic Hub แล้วครับ ทางมุมบนขวามือนะ จะมีปุ่มคำว่า Login สีส้มๆครับ คุณสามารถ Login แล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋าของ Wax Wallet ได้เลยนะครับ กดเข้ามาที่นึงมันจะให้กด approve เนอะแล้วก็จะเรียบร้อยครับ มุมบนขวามือลองเช็คอีกทีนึง เลขกระเป๋าเนะของผม 4GW กลับไปเช็คที่ตัว Wax Wallet นะครับ ก็ 4GW แสดงว่ากระเป๋า 2 อันนี้ลิงก์เดียวกันแล้ว แล้วก็เงินของ Wax เนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณสามารถเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดกลางได้เลย เข้ามากดที่ Market เนาะ เลือกเกมที่คุณต้องการ อย่างผมเนี่ยซื้อตัวละครไว้ใน Farming Tale นะครับ ก็เข้ามากดได้เลยนะ แล้วก็มา list เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่คุณอยากซื้ออยากเล่นได้เลยครับ พาไปดูในตัวเกมอีกทีนึงนะ ตัว Farming Tale นะครับ คลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสอนเล่นนะ สอนการเชื่อมต่อกระเป๋าก่อนนะครับ เมื่อคุณเข้ามาใน Farming Tale กดที่ Play Now เนาะ เกมมันจะเด้งไปอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้การอัดคลิปผ่านทางโน้ตบุ๊กของผมหรือระบบWindows นะครับ ไม่แน่ใจว่าระบบ iPad หรือโทรศัพท์มือถือจะทำได้ไหมนะ แต่ถ้าคุณเข้ามาใน Farming Tale แล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวคีย์บอร์ดในการ เคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ ส่วนเมาส์จะเป็นการหมุนหน้าจอนะ ถ้าใครที่อยากจะได้ตัวเมาส์ cursor นะครับ ต้องกด E ค้าง cursor เมาส์ที่เป็นลูกศรก็จะโผล่มาให้คุณเลื่อน move ได้ครับ มุมบนขวามือของหน้าจอนะครับ ที่เป็นสีเทาๆคำว่า Login เมื่อคุณกดไปแล้วนะ มันจะให้ทำการเชื่อมต่อกับ Cloud Wallet หรือ Wax Wallet ของคุณนั่นเองครับ แต่ปัจจุบันถ้าใครที่จะเล่น Farming Tale ก่อนในตอนแรก คุณจะต้องมีเจ้าตัวบ้านทองก่อนนะครับ ที่เรียกว่า Diorama ถ้าเนี่ยผมยังไม่มีนะ ผมเชื่อมต่อตัว Wax Wallet มันจะขึ้นว่าไม่ให้ผมเล่นนะครับ แล้วจะเด้งออกไปหน้าจอเลย เดี๋ยวผมพาไปดูในตลาดกลางหรือ Atomic Hub แล้วกันนะครับ ว่าคุณจะหาตัว Diorama ได้จากที่ไหนบ้างครับ เมื่อคุณเข้ามาในหน้าของ Atomic Hub เลือกฝั่งซ้ายเนาะเป็น Farming Tale นะครับ เราจะไปหากันว่าบ้านที่เราจะเริ่มเล่นได้ ต้องทำยังไงบ้างครับ สามารถพิมพ์ช่องข้างบนได้เลยนะฮะ ไป list เป็นราคาต่ำที่สุดละกัน ราคาที่คุณจะต้องเริ่มเล่นครับอยู่ที่100 WAX ฮะหรือราวๆ 1,000 บาทนั่นเองครับก็แลกมาให้เรียบร้อยแล้วก็ซื้อนะปัจจุบัน Farming Tale จะเปิดให้เล่นได้สำหรับคนที่เลี้ยงไก่เท่านั้นครับในช่วงนี้นะปลายเดือนตุลาคมครับ ระบบอื่นๆจะเปิดอีกในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแต่เขายังไม่บอกนะว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรได้เพิ่มเติมอีกครับส่งผลให้อะไรฮะส่งผลให้ราคาไก่ตอนนี้พุ่งสูงมากครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่ประมาณ 1,600 WAX หรือ 16,000 บาทครับถ้าคุณจะเริ่มเล่นนะคุณต้องใช้เงิน 16,000 บาทในการซื้อสัตว์เอามาเลี้ยงครับแต่ถ้าเป็นสัตว์ตัวอื่นๆนะผมพาไปดูตัวอื่นที่นอกจากตัวไก่แล้วกันเนาะ ตัวอื่นครับราคาถูกสุดนี่ตัวโกดนะตัวแพะนะครับ224หรือประมาณ 2,000 กว่าบาทครับก็ตอนนี้ผมซื้อแล้วนะครับแต่ไม่ได้ซื้อไก่ละผมไปซื้อเป็นแพ็ค Animal ครับ แพ็ค Animal ก็คือแพ็คที่จะเปิดมาแล้วก็สุ่มได้สัตว์มา5ตัวนะครับแพ็คนี้สตาร์ทเริ่มต้นปัจจุบันประมาณ 1,300 WAX เนอะ ก็จะได้ตัว สัตว์เลี้ยงที่เป็นสุ่มมาทั้งหมด5ตัวครับเมื่อคุณซื้อแล้วครับเมื่อคุณซื้อแล้วนะถ้าเป็นแพ็คเนอะคุณต้องไปเปิดในของ Atomic Hub เองครับคุณต้องขึ้นไปทางมุมขวาบนที่เป็นเลขกระเป๋าคุณนะครับกดลงมามันจะมีเมนูอยู่ครับ กดไปที่หน้า Inventory ครับ มันจะมาสู่หน้านี้นะและถ้าคุณมีแพ็คอยู่มากดเปิดแพ็คจากตรงนี้นะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมกดเปิดแพ็ค ผมกลับไปที่ตัว wallet ของ Wax เองไปกดที่ NFT นะมันกดเปิดไม่ได้นะครับมีแพ็คเปิดตรงนี้ไม่ได้นะต้องเปิดของ Atomic Hub นะครับ เมื่อเปิดแล้วครับอันนี้คือสัตว์เลี้ยงที่ผมได้ไม่ว่าจะเป็น หมูห่านแพะวัวก็ต้องรอเดือนหน้าละแต่ถ้าใครอยากเริ่มเล่นตอนนี้ซื้อบ้านทองซื้อไก่เข้าไปเลี้ยงได้เลยนะครับในส่วนของ Farming Tale เนาะแต่ผมยังเลี้ยงไม่ได้ผมก็คงรอก่อนนะครับว่าเดือนหน้าเขาจะเปิดฟังก์ชันไหนแล้วก็ทำรายได้ได้อย่างไรบ้างนะครับปัจจุบันนี้ราคาเฉลี่ยของเจ้า5ตัวนี้ก็ตกราวๆตัวละ250 WAX หรือประมาณ 2,500 บาทนะครับต่อ1สัตว์เลี้ยง1ตัวละครนะ ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับเจ้า Wax Wallet นะครับผมพามาดูในหน้าเว็บไซต์ของ Wallet Wax เองนะครับทางฝั่งขวามือตรง Resource ตัวนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าเวลาคุณใช้งานเจ้าตัว Chain Wax เองผ่าน Wax Wallet นะครับคุณจำเป็นจะต้องใช้ตัว CPU Net หรือ RAM ครับฟังก์ชันนี้เหมือนข้อมูลของตัวคอมพิวเตอร์เลยนะเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเล่นเกมได้ไหลลื่นมากขึ้นคุณจำเป็นจะต้องเอาเหรียญ WAX มา stake เอาไว้ครับก็คำแนะนำคร่าวๆที่ผมดูมาจากคนอื่นนะเขาก็แนะนำว่า CPU stake เอาไว้ราวๆ20 WAX ครับ20 WAX นะส่วนเน็ตกับ RAM คุณก็ stake เอาไว้ประมาณ1 WAX พอนะฮะ1 WAX ก็พอนะ ทีนี้ถ้าคุณจะ unstake ก็ต้องผ่านไป72ชั่วโมงก่อนนะครับถึงจะ unstake ได้เนาะก็ใครที่อยากเล่นเกมหลายๆเกมเพื่อจะทำธุรกรรมผ่าน Chain Wax อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยครับ ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เมื่อคุณเข้ามาตรงฟันเฟืองทางฝั่งขวาล่างตรงนี้นะ มีฟังก์ชัน Account Security ครับ เมื่อคุณกดมาแล้วเนี่ย ตัวของ Chain Wax เนี่ย จากที่คุณเห็นนะตอนต้นคลิปเลยครับ เมื่อเข้ามาคุณแค่ล็อกอินผ่านอีเมลของคุณหรือ Facebook หรือส่วนต่างๆครับ มันอาจจะยังไม่ Security หรือมีความปลอดภัยมากพอนะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถ enable ตัว 2FA เพื่อยืนยันตนได้ผ่านแอปของ Google Authent นะฮะ ใครที่มีอยู่แล้วเคยจะเชื่อมต่อเกี่ยวกับ Binance หรือเว็บไซต์อื่นๆ ที่ทำการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน ตรงนี้ใน Wax ก็มีนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำครับ ก็คือการ add token หรือเหรียญใน chain ของ Wax เองนะครับ คุณสามารถเลื่อนลงมาได้ในหน้าแดชบอร์ดนะ ฟังก์ชันของ token ครับ มากด manage ได้ครับ เพื่อทำการ add custom token ตัวนี้ก็คือเหรียญอื่นๆ ที่ยังไม่โผล่ในหน้าจอของ Wax Wallet ของคุณนะครับ การทำงานคล้ายๆกับทางของ MetaMask เลยนะ แต่เราจะไม่มีตัว address เหรียญใช่ไหมครับ คุณจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของ Alcor ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ Alcor Exchange Connect Wallet ทางมุมขวาบนครับ คุณจะต้องไปเลือก chain ของกระเป๋าก่อน ซึ่งเป็น Wax Mainnet เนาะ หลังจากนั้นก็ Connect เชื่อมต่อกระเป๋าของคุณเข้ากับตัวเว็บไซต์ครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเหลือ 18.5 Wax ใช่ไหมฮะ คุณเข้าไปหน้าที่ตลาดครับ เพื่อไปหาเหรียญที่คุณต้องการจะเอามาเชื่อมต่อหรือ add เข้าไปในกระเป๋าครับ ผมตั้งใจจะเล่นตัว Farming Tale เนาะ ผมก็จะแลกเหรียญที่ชื่อว่า Set ครับ ก็กลับมาที่หน้าของกระเป๋า Wax นะครับ ใส่ตัว Token Symbol หรือสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ SEST เนาะ Decimal ครับ คือจุดทศนิยม ผมใส่ไว้สัก 4 อันดับแล้วกันนะครับ Token Contract ครับ เขาก็มีตัวอย่างนะ eosio.token ตัวนี้เราใช้ตัว farming token นี่เนาะ ก็ก๊อปไปตัวคำว่า farming token มาได้เลยครับ แล้วก็มาใส่ในช่วงของ token contract ครับ token name display ก็จะโชว์ใน SEST นะ เป็นชื่อเหรียญของเขานะครับ แล้วก็ token image คุณสามารถ copy URL เกี่ยวกับรูปภาพของตัวเหรียญมาได้นะ ก็ copy image address ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาวางไว้ในส่วนของ token image ครับ หลังจากนั้นก็กดติ๊กถูกให้เรียบร้อยครับ ทางตัวกระเป๋าของตัว Wax ก็จะ add เหรียญเข้ามาในหน้าของกระเป๋าของคุณครับ เหรียญเซตของคุณก็จะ add เข้าสู่ในกระเป๋าเรียบร้อยกด done ตรงนี้นะ แล้วก็จะเรียบร้อยครับ ใช้วิธีนี้ได้กับเหรียญอื่นๆทั่วไปเลยนะครับ ก็แนะนำเข้ามาดูในหน้าของเว็บไซต์ Alcor ถ้าคุณจะมาซื้อขายเทรดเหรียญได้เหรียญจากเกมแล้วเหรียญเซตเนาะจะเอามาขายก็มาขายในนี้ได้นะครับ หลักการในการซื้อขายคล้ายๆกับกระดานเทรดทั่วไปหรือ Binance แล้วก็ Bitkub ที่คุณเคยใช้อยู่แล้วครับ อันนี้คือทั้งหมดครับเกี่ยวกับ Wax Wallet แล้วก็เชนของ Wax เองกับ Farming Tale ครับ ใครที่รอติดตามข่าวสารอัปเดต การเล่นเกม รายละเอียดเกม Farming Tale เป็นอย่างไร รอคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมได้เล่นแล้ว ผมจะมาทำการอัปเดตกันอีกทีนึง แต่วันนี้มาสอนวิธีการใช้งานเจ้า Wallet ของเขาก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ